สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
อ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพายุ
พี่พายุตั้งก่อนพี่พายุเรียนที่ไหนครับ
ที่เพชรบูรณ์ครับ
ครับสเอ่อเป็นเออเป็นโรงเรียนอะไรฮะ
เพชรบูรณ์ เป็น
วิทยาลัยสารพัดช่างเหรอ
กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามพี่พายุหน่อย
วิทยาลัยสารพัดช่าง
อ่าขอประสบการณ์ตอนไปเป็นเกณฑ์ทหารอ่ะเออลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ได้บนบานศาลกล่าว
ตอน ตอนเกณฑ์ทหารก็
อ่ะ
ตอนนั้นแฟนก็ท้องก็เลย ไม่อยากได้ใบแดงก็เลยไปบนที่ศาลเจ้าแม่ เจ้าแม่นางสาวไทยที่วิเชียรบุรี
วิเชียรบุรีนะฮะอ่า
ใช่ อยู่ติดแม่น้ำป่าสักเลย
ครับ
เป็นศาล ศาลแม่นางสาวไทย
ทุกทุกวันนี้ยังอยู่ไหมครับพี่
ยังอยู่ครับ
อ๋อยังอยู่นะ
อยู่ข้างแม่น้ำป่าสัก
ครับ
ผมไปบนหัวหมู
อ๋อ ครับ
หนึ่งหัว แล้วก็ผลหมากรากไม้ เพื่อที่ไม่ให้ติดทหาร
อ๋อ
ก็ไม่ติด
ไม่ติดอ่าแต่ก่อนพี่จะสักเนี่ยพี่ห้อยเครื่องรางมาก่อนไหม
ห้อยพ่อนเรศวร
พ่อ
องค์เดียว
องค์เดียวประสบการณ์เดี๋ยวเราขอประสบการณ์ตอนห้อยพ่อเออพ่อนเรศวรก่อน
ก็ห้อยพ่อนเรศวรเราขออะไรก็เหมือนก็เรานับถือเป็น เป็นลูก ลูกหลานแก
อ่า
แกก็ช่วยเรา อยากได้อะไรแกก็มัน มันได้
อ๋อก็ขอเลย
ก็ ความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ผมก็ชอบพ่อนเรศวร
แล้ว
คล้องมาตลอด
เออแล้วทำยังไงพี่ถึงมาสักได้อ่ะ
ตอนสักนี่ <laughs> เห็นเพื่อนที่โรงงาน
ครับ
ผมมาทำงานอยู่ที่ปทุม
ครับ
เพื่อนที่โรงงานเขาสักก็เลยเห็นมันสวยดีก็เลย เพื่อนบอกว่าต้องไปเอาเก้ายอดก่อน
อืม
ก่อนที่จะลงรูป ก่อนที่จะยัดอักขระอะไรเงี้ย เขาให้ไปเอาเก้ายอด ผมก็ไปสักเก้ายอดก่อน
อืม
ที่อาจารย์อ๋อบ่อทอง
อืม
อาจารย์อ๋อบ่อทอง ลาดหลุมแก้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็มาเจอ ขับมอไซค์จะไปหาเพื่อน เกือบ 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 เกือบไม่ได้ไปหา
อืม
รถ รถไอ้รถพ่วง รถพ่วงตัดหน้า มันเลี้ยวเข้าปั๊ม ผมก็มาทางซ้ายมือ บิดมาอย่างไวเลยไอ้รถตู้คันนั้นเขาก็จอดให้รถพ่วงเลี้ยวผมก็ไม่เห็นเขาก็โบก โบกมืออมโบกมือตรงรถตู้อะโบกซ้ายมือ ผมก็ไม่ ไม่ผ่อน เร่งไปเลย อีกนิดเดียว เกือบตาย
เออเหรอ
<laughs> ครับ
อ๋อนี่คือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
แคล้วคลาด แล้วก็ ก็เลย รู้ว่าครูบาอาจารย์เขาช่วย
อืม
ก็เลยพาพาแฟนไปสักอีก
อ๋อแฟนอ๋อแฟนสักเหมือนพี่ไหมเต็มไหม
สักสักไม่ไม่ไม่เต็มสักแค่เก้ายอด
เก้ายอดใช่ไหมฮะ
เอา ครูบาอาจารย์ครับ
อืมแล้วนอกจากเคสนี้ไม่มีเคสไหนที่แรงๆไหม
ก็ อีกเคสนึงก็ รถแท็กซี่ เกือบเหยียบหัว
โอ้โหเออเออ
สองคนผัวเมียเลย
ละ
สองคนกับแฟน
อ่าฮะ
มันลื่นน้ำมัน
อ่า
ลื่นน้ำมันก็เลย แบบรถเขาเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าผมก็ไม่รู้ มูลนิธิเขาก็กำลังมา แล้วมันเป็นน้ำมัน น้ำมันเครื่องที่รถเขาชนกันอ่ะ ผมก็ลื่นพากันลื่นไป หลายคันมอไซค์ผมคันคันสุดท้ายแล้วแท็กซี่ตามตูดมาอีก
อืม
เก็บเหยียบหัว
อ๋อ
อันนั้นอีกเคสนึง
เคสหนึ่งใช่ไหม
ครับแล้ว มา ปีที่แล้ว ปี หกเจ็ดครับ
ครับล่าสุดเลยนะเพิ่งผ่านมาเลยนะ
ล่าสุดเลยครับอันนี้ รถคว่ำ
อ่า
รถตู้ เขา ผมบรรทุกน้ำแข็งนะ
ครับ
รถหนักผมก็ไปเรื่อยๆแล้วเขามาชนท้ายเขาหลับใน
อืม
ผมก็ปิ้นเลย
<laughs>
ปีนปีนปีนบังเกอร์
โอ้โห
ครับปีนบังเกอร์แล้วก็ปิ้นพลิกไปฝั่งนู้นเกียบไปอัดกับไอ้เสาไฟฟ้า
ครับ
อันนี้ก็
อ๋อ
อีกเคสหนึ่งที่ครูบาอาจารย์เรานับถือ
ครับนี่เลยนะใช่ไหมแล้วแบบว่าทะเลาะวิวาทมีไหมครับพี่แบบไปเจอมาอย่างเงี้ย
ทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทไม่เคยมีครับ
อ๋อไม่ค่อยมีนะ
แต่แต่ก็มีแบบขาใหญ่เขามา
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป